รูปแบบการฝึกของตำแหน่ง shooting guard เป็นยังไง ไปดูกันครับ ก่อนที่จะไปชมเนื้อหานะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ในตำแหน่ง shooting guard นะครับ ต้องมีความแม่นยำสูง และหาพื้นที่ทำคะแนนให้กับทีมได้ดี เป็นหัวใจสำคัญของทีมเลยทีเดียว ฉะนั้นควรจะฝึกชูตในตำแหน่งต่างๆ ให้แม่นยำนะครับ ส่วนรูปแบบการฝึกเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ อย่างแรกเลยนะครับ ถ้าอยากชูตให้ลง ก็ต้องชูตให้ตรง แล้วก็จับให้มั่นคง อย่างแรกนะครับ การจับบาส เราก็ต้องเว้นจับบาสให้ครบ 5 นิ้วใช่ไหมครับ แล้วก็เอามือสอดไปได้ให้มันมีช่องว่าง ถ้าจับเต็มแบบนี้เวลาปล่อยบาสมันก็จะลำบาก เราก็จะเว้นไว้แล้วก็ใช้มือ นี่คือการจับบาสนะครับ แล้วก็ถ้าชูตเบื้องต้น เราจะจับบาสไว้แนวบาสเลย เอามือซ้ายมาประคอง ยกบาสขึ้นเห็นไหมครับ มันจะมีรูตรงนี้อยู่นิดนึงปึ๊บแล้วก็ยกก็ปล่อย ในส่วนที่2นะครับสำหรับคนที่มีปัญหาชูตไม่ถึงในระยะ 2 แต้มหรือ 3 แต้ม ส่วนวิธีการเสริมแรงมี 2 แบบดังนี้นะครับ รูปแบบที่2นะครับ การย่อยืดยิงนะครับ การย่อยืดยิงมันก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่เสริมแรงให้เราชูตถึงนะครับ ก็คือการย่อหนึ่งเลยคือย่อ ยืด ยิง มันก็จะมีแรงขาส่งจากข้างบนให้เรามีแรงชูตมากขึ้นนะครับ แต่ถ้า เราไม่ย่อไม่ยืดยิง เรายิงแบบนี้ มันก็จะมีแรงแต่ข้อมืออย่างเดียวทำให้เรายิงไม่ถึง หรือยิงเบาได้ แต่ถ้าเราย่อ ยืดยิง มันก็จะมีแรงจากขาทำให้เราชูตถึงได้ครับ ย่อยืดยิง แบบที่ 3 Muscle Memory การฝึกกล้ามเนื้อให้จดจำในการชูตนะครับ รูปแบบที่1นะครับ ยื่นข้อศอกให้สุด เพื่อที่จะควบคุมแรงได้ง่ายทำให้กล้ามเนื้อเราจดจำน้ำหนักในการชูตของเรา รูปแบบที่ 2 หักข้อมือหรือ follow through นั่นเอง จะช่วยให้ควบคุมทิศทางการปล่อยบาสได้ และกล้ามเนื้อเราก็จะจดจำไปด้วย แบบฝึกในการชูตใต้แป้น ซ้าย ขวา แล้วก็หน้าห่วง จุดละ10 ลูก แบบฝึกต่อไป ชูตในเขต 2 คะแนน ที่มุม 180 องศา 45 องศา ทั้งซ้ายและขวา และจุดโทษจุดละ 10 ลูก แบบฝึกที่ 3 ชูตในเขต 3 คะแนน ที่มุม 180 องศา 45 องศา ทั้งซ้ายและขวา และจุด 90 องศา จุดละ 10 ลูก รูปแบบทั้งหมดคือการฝึกซ้อมเบื้องต้นนะครับ แต่ปัจจัยสำคัญคือควรซ้อมอย่างสม่ำเสมอนะครับ หากชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ คอยติดตามต่อไปนะครับ ว่าจะเป็นตำแหน่งไหน บ๊ายบายครับ